สวัสดีค่ะ แฟนๆ ซีรีส์ Game of Thrones ทุกท่าน หลายคนที่เคยอ่านหรือดูซีรีส์อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของเอกอนผู้ไม่คู่ควร กับบรรดาชู้รักทั้ง 9 และลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่ของเขาผ่านๆหูกันมาบ้าง และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับตัวละครเหล่านั้น ก่อนที่จะเข้ากบฏ Blackfyre กันค่ะ บรรดาชู้รัก 9 คนของเอกอนผู้ไม่คู่ควร คนแรกคือท่านหญิงฟาเลนา สโต๊กเวิร์ธ เธอคือสตรีที่พรากเอาความบริสุทธิ์ของเอกอนไป เรื่องนี้เกิดในปีที่ 149 ในรัชสมัยของกษัตริย์ Aegon ที่ 3 ซึ่งในตอนนั้นเอกอนเพิ่งจะมีอายุแค่ 14 ปี ความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงดำเนินต่อไปจนถึงปีที่ 151 จนกระทั่งราชองครักษ์คนหนึ่งบังเอิญเข้ามาพบทั้งสองอยู่บนเตียงนอนด้วยกัน ความมันก็เลยแตก จากนั้นเจ้าชายวิเซริส บิดาของเอกอน ก็เลยจับทั้งคู่แยกกัน โดยการบังคับให้ท่านหญิงฟาเลนา แต่งงานกับเซอร์ลูคัสโรสตัน ผู้เป็นครูฝึกอาวุธอยู่ในเรดคีป เมื่อการแต่งงานเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าชายวิเซริส ก็จัดการโน้มน้าวกษัตริย์ Aegon ที่ 3 ให้แต่งตั้งเซอร์ลูคัสโรสตัน เป็นลอร์ดแห่งแฮรินฮอลล์ เพื่อที่จะกันฟาเลนาออกไปให้ไกลจากลูกชายของตัวเอง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าความพยายามของเจ้าชายวิเซริสจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เพราะเอกอนยังคงแวะเวียนไปที่แฮรินฮอลล์อยู่เสมอ อย่างน้อยก็ 2 ปี ที่เอกอนยังคงตามติดพันท่านหญิงฟาเลนา แม้ว่าเธอจะแต่งงานแล้วก็ตาม บุตรที่เกิดกับฟาเลนาสโต๊กเวิร์ธไม่มีคนใดได้รับการยอมรับ ชู้รักคนที่ 2 ชื่อเมอร์เกต หรือที่เรียกกันว่า เม็กเบิกบาน คนนี้เป็นหญิงสาวชาวบ้าน ซึ่งก่อนหน้าที่เธอจะมาเป็นชู้รักของเอกอน เธอได้แต่งงานกับช่างตีเหล็กอยู่ก่อนแล้ว ความสัมพันธ์ของเธอกับเอกอนเกิดขึ้นในปีที่ 155 ขณะที่เอกอนกำลังเที่ยวเล่นอยู่ในดินแดนลุ่มน้ำ แล้วเกือกม้าตัวที่เขาขี่ก็เกิดหลุด เอกอนจึงไปหาช่างตีเหล็กท้องถิ่น แล้วดันไปสะดุดตาภรรยาของช่างตีเหล็กเข้า เอกอนเสนอมังกรทอง 7 เหรียญให้ช่างตีเหล็ก แถมด้วยคำขู่ของเซอร์จอฟฟรีย์สตอนตัน หนึ่งในคิงส์การ์ดที่ติดตามไปด้วย เพื่อให้ช่างตีเหล็กยอมขายภรรยาของตัวเอง เอกอนพาเธอกลับมาที่ King's Landing และซื้อคฤหาสน์ในเมืองให้เธออยู่ ทั้งๆที่เขาเองก็แต่งงานกับเนริสและมีลูกชายด้วยกันแล้ว แต่ทว่าเอกอนก็ยังแอบทำพิธีแต่งงานซ้อนกับเมอร์เกตแบบลับๆ โดยว่าจ้างให้นักแสดงละครใบ้มาสวมบทบาทเป็นนักบวชทำพิธี เอกอนลักลอบคบหากับเมอร์เกตอยู่ 4 ปี จนกระทั่งเจ้าชายวิเซริส บิดาของเขาจับได้ ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองจึงยุติลง เจ้าชายวิเซริสส่งเมอร์เกตกลับไปหาสามีช่างตีเหล็ก ซึ่งทุบตีเธอจนตายหลังจากนั้นในอีก1 ปี ช่วงเวลา 4 ปีที่คบหากัน เมอร์เกตมอบลูกสาวให้กับเอกอนถึง 4 คน ได้แก่เอลิซาน วิลโล ลิลลี่ และโรซี่ ซึ่งเจ้าชายวิเซริสก็จัดการส่งพวกเธอทั้ง 4 ไปให้กับศาสนจักร เพื่อใช้ชีวิตต่อไปในฐานะนักบวชหญิง ชู้รักคนที่ 3 ท่านหญิงคาเซลาเวธ บุตรสาวของลอร์ดเวธแห่งดอน ท่านหญิงคาเซลาเป็นหนึ่งในตัวประกันชาวดอน ที่ซันสเปียร์ส่งมาให้บัลลังก์เหล็ก ในรัชสมัยของกษัตริย์เดลอนมังกรหนุ่ม เจ้าชายเอกอน ผู้ซึ่งติดตามไปร่วมรบในศึกการพิชิตดอนด้วย ได้รับคำสั่งให้คุมตัวประกันกลับมาที่ King's Landing ซึ่งไปไปมามาก็ลงเอยด้วยการคุมตัวท่านหญิงคาเซลา เป็นตัวประกันในห้องนอนของเขาเอง เมื่อชาวดอนลุกขึ้นต่อต้านและสังหารมังกรหนุ่ม เจ้าชายวิเซริส ซึ่งเป็นมือขวาในขณะนั้น ได้เตรียมการตอบโต้ ขั้นแรกก็คือการประหารชีวิตตัวประกันชาวดอนทั้งหมด ซึ่งรวมถึงท่านหญิงคาเซลาด้วย และเอกอนก็ไม่พูดอะไรสักคำเพื่อช่วยชีวิตชู้รักของเขา เพราะถึงตอนนั้นเอกอนก็เบื่อคาเซลาเต็มทีแล้ว เขาจึงส่งเธอไปอยู่รวมกับตัวประกันคนอื่น เพื่อรอการประหารชีวิต แต่โชคดีที่เบเลอร์ กษัตริย์องค์ใหม่ อภัยโทษให้ตัวประกันทั้งหมด และไปส่งพวกเขากลับดอนด้วยตัวเอง ท่านหญิงคาเซลาจึงรอดชีวิต และได้เดินทางกลับบ้าน ตลอดชีวิตของเธอหลังจากนั้น ไม่เคยแต่งงาน ไม่มีลูก และเอาแต่เพ้อหาเอกอนว่าเธอเป็นรักแท้เพียงหนึ่งเดียวของเขา และอีกไม่นานเอกอนจะมารับเธอไปอยู่ด้วย ท่านหญิงคาเซลาจากไปในวัยชรา และเพ้อหาแต่เอกอนจนลมหายใจสุดท้าย ชูรักคนที่ 4 เบลเกียโอเทริส ฉายาไข่มุกดำแห่งบราวอส เธอเป็นนักค้าของเถื่อน เป็นแม่ค้า และเป็นนายเรือลมแม่ม่าย และบางครั้งก็เป็นโจรสลัด เธอพบกับเอกอนตอนที่กษัตริย์เบเลอร์ส่งเขาไปเป็นตัวแทนในการเจริญสัมพันธไมตรีกับบราวอส ความสัมพันธ์ของเอกอนกับเบลเกียยาวนานถึง 10 ปี แม้คนจะพูดกันว่าเธอมีสามีอยู่ทุกเมืองท่า และเอกอนก็เป็นแค่หนึ่งในนั้น เบลเกียคลอดลูก 3 คนระหว่าง 10 ปีที่คบหากับเอกอน เป็นเด็กผู้หญิง 2 คนและผู้ชายอีก 1 คน ผู้หญิงชื่อเบโนล่าและนาฮา ส่วนผู้ชายชื่อบาเลเรียน ซึ่งยังมีข้อกังขาว่า ใครคือบิดาที่แท้จริงของเด็กพวกนี้กันแน่ ชู้รักคนที่ 5 บาบาแบร็กเคนลูกสาวคนโตของลอร์ดแบร็กเคนแห่งสโตนเฮจ ในรัชสมัยของกษัตริย์เบเลอร์ผู้เปี่ยมบุญนะคะ ท่านหญิงบาบาเป็นสาวพรหมจรรย์ที่บิดาของเธอส่งมาอยู่เป็นเพื่อนน้องสาวทั้ง3คนของเบเลอร์ที่ถูกเบเลอร์สั่งกักบริเวณในเรดคีป จนกระทั่งถึงปีที่ 171 เมื่อวิเซริสที่2บิดาของเอกอนได้ขึ้นครองราชย์ กษัตริย์วิเซริสจึงสั่งให้ปล่อยตัวเจ้าหญิงทั้ง3และบรรดาหญิงพรหมจรรย์ที่มาอยู่เป็นเพื่อน เอกอนจึงเกิดหลงเสน่ห์บาบาแบร็กเคนในวัย 16 ปีเข้า เมื่อถึงเวลาที่ตัวเอกอนเองได้ขึ้นครองราชย์ในปีที่ 172 ก็ไม่มีใครสามารถขัดขวางเขาได้อีกต่อไป เขาแต่งตั้งบิดาของบาบาแบร็กเคนเป็นมือขวาและพาเธอเข้ามาอยู่ในราชสำนักในฐานะชู้รักอย่างเปิดเผย บาบาคลอดลูกชายนอกสมรสให้เอกอน1คนก่อนหน้าที่ราชินีเนริสจะคลอดลูกแฝดได้เพียงอาทิตย์เดียว ในขณะที่ราชินีเนริสใกล้จะสิ้นใจลอร์ดแบร็กเคนผู้ทะเยอทะยานเสนอให้เอกอนแต่งงานใหม่กับลูกสาวของเขาโดยหวังว่าหลานชายของตัวเองจะได้ขึ้นมาแทนที่รัชทายาท แต่ความพยายามของเขาล้มเหลวเพราะราชินีเนริสกลับรอดตายได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากนั้นอัศวินมังกรและเจ้าชายเดลอนรัชทายาทจึงกดดันเอกอนอย่างหนักให้ส่งบาบาแบร็กเคนและลูกนอกสมรสของเธอกลับไปที่สโตนเฮจ ทั้งสองจึงอยู่ที่นั่นนับตั้งแต่นั้น บุตรที่เกิดกับบาบาแบร็กเคนมีชื่อว่าเอกอร์ริเวอร์ซึ่งต่อมาจะเป็นที่รู้จักกันในนาม Bittersteel ชู้รักคนที่ 6 ท่านหญิงเมลิซาหรือมิสซี่แบล็กวูด ชู้รักคนที่เอกอนรักมากที่สุด เขาพาเธอเข้าไปอยู่ในราชสำนักเช่นเดียวกับบาบาแต่ท่านหญิงเมลิซาสาวกว่าและสวยกว่าบาบาแบร็กเคนมากอีกทั้งยังถ่อมตัวมากกว่า เธอเป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจแม้แต่ราชินีเนริสตลอดจนอัศวินมังกรและเจ้าชายรัชทายาทเดลอนยังเป็นปฏิปักษ์กับเธอไม่ลง มิสซี่มีสัมพันธ์กับเอกอนนาน5ปีก่อนที่เขาจะเบื่อ นี่ขนาดรักมากอะเนี่ย ในช่วง5ปีนั้นเธอมีลูกให้กับเอกอน3คนเป็นผู้หญิง2คนและผู้ชาย1คน คนที่โด่งดังที่สุดคือบุตรชายนามว่าบรินเดนริเวอร์สหรือต่อมาจะเป็นที่รู้จักกันในนามบลัดเลเวน ส่วนบุตรสาวอีก2คนคือมีอาและเกวนนิส ชูรักคนที่7ท่านหญิงเบธานีแบร็กเคนน้องสาวของบาบาแบร็กเคน เบธานีได้รับการฝึกฝนจากพี่สาวและพ่อของเธอเพื่อมัดใจเอกอนและเขี่ยเมลิซาแบล็กวูดทิ้ง เธอสะดุดตาเอกอนขณะที่เขาไปเยือนสโตนเฮจเพื่อเยี่ยมเอกอร์ลูกชายนอกสมรสของเขาในปีที่ 177 ในตอนนั้นเอกอนทั้งอ้วนและอารมณ์ร้ายแต่เบธานีทำให้เขามีชีวิตชีวา เอกอนจึงพาตัวเธอกลับไปที่ราชสำนัก แต่ไม่นานเธอก็พบว่าอ้อมกอดของเอกอนทำให้เธอหดหู่ เธอจึงหันไปหาอ้อมกอดที่อบอุ่นจากเซอร์ทอเรนทอย อัศวินแห่งหน่วยราชองครักษ์ กษัตริย์เอกอนจับได้คาหนังคาเขาในปีที่ 178 และสั่งประหารเธอกับชู้รัก รวมไปถึงลอร์ดแบร็กเคนบิดาของเธอที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ชู้รักคนที่ 8 ท่านหญิงเจนโลสตัน ลูกสาวของฟาเลนากับลอร์ดลูคัสโลสตัน ท่านหญิงฟาเลนาเคยเป็นชู้รักของเอกอนมาก่อน เธอคือสตรีคนแรกที่พรากเอาความบริสุทธิ์ของเอกอนไป ดังนั้นจึงมีข่าวลือว่าเจนโลสตันเป็นลูกของเอกอนเอง และหากเป็นเช่นนั้นจริง นั่นก็หมายความว่าเอกอนเสพสุขกับลูกของตัวเองด้วย มั่วดีนะ ฟาเลนาพาท่านหญิงเจนมาที่ราชสำนักตอนที่เธอมีอายุ 14 ปี เพราะเอกอนแต่งตั้งลูคัสโลสตันเป็นมือขวาคนใหม่ มีข่าวลือที่ไม่เคยได้รับการพิสูจน์ว่าในช่วงเวลานั้นเอกอนสนุกกับทั้งแม่ ซึ่งก็คือฟาเลนาที่เป็นชู้รักเก่า และลูกซึ่งก็คือท่านหญิงเจนที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นลูกของเอกอนเองด้วย พร้อมกันบนเตียง แต่ไม่นานเจนก็ติดโรคฝีจากเอกอนที่เขาไปติดมาจากพวกนางโลมอีกทีนึง หลังจากนั้นตระกูลโลสตันก็ถูกขับออกไปจากราชสำนักอย่างรวดเร็ว ชูรักคนที่ 9 คนสุดท้าย เซเลเน่แห่งลีส สาวงามชาวลีสจากตระกูลตกอับ ลอร์ดจอห์นไฮทาวเวอร์ Hand of the King คนใหม่ เป็นคนพาเธอมาที่ราชสำนัก เซเลเน่เป็นชู้รักที่งดงามที่สุดของเอกอน แต่ก็มีชื่อเสียงว่าเป็นแม่มดด้วย เธอตายขณะคลอดบุตรสาว ซึ่งบุตรที่เกิดกับเธอ คือลูกนอกสมรสคนสุดท้ายของเอกอน เธอมีชื่อว่าซีราซีสตาร์ ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นผู้หญิงที่งดงามที่สุดใน7อาณาจักร และเป็นที่หมายปองของทั้งบีเดอร์สตีลและบัตเลเวน พี่ชายต่างมารดาทั้งสอง ซึ่งชิงดีชิงเด่นกันอย่างรุนแรง จนกลายเป็นความเกลียดชังในท้ายที่สุด นอกจากชูรักอย่างเป็นทางการทั้ง 9 คนแล้ว เอกอนยังมีความสัมพันธ์กับเจ้าหญิงเดนาทาร์แกเรียน ลูกพี่ลูกน้องของตน เมื่อครั้งที่เธอถูกกักบริเวณ ซึ่งนำไปสู่การถือกำเนิดของเดมอนวอลเตอร์ หรือต่อมาก็คือเดมอน Blackfyre เอกอนยังพาผู้หญิงอีกมากหน้าหลายตาขึ้นเตียงของเขา รวมถึงลูกสาวทั้ง3คนของลอร์ดบัตเทอร์เวล และยังมีข่าวลือว่าเขามีความสัมพันธ์กับเจ้าหญิงเอเลนาทาร์แกเรียน น้องสาวอีกคนของเบเลอร์ ข่าวลือยังบอกอีกด้วยว่า บิดาที่แท้จริงของวิเซริสพลัม ลูกชายของเจ้าหญิงเอเลนาก็คือเอกอนเองนี่แหละ ในปีที่ 184 ขณะที่เอกอนกำลังนอนรอความตาย เขาได้มอบพินัยกรรม ซึ่งจะกลับกลายเป็นหายนะให้แก่อาณาจักร พินัยกรรมนั้นระบุให้ลูกนอกสมรสของเขาทุกคน เป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับบรรดาลูกนอกสมรสที่เอกอนไม่เคยเห็นหน้า และไม่เคยให้การยอมรับ พินัยกรรมฉบับนี้ไม่ต่างอะไรกับกระดาษเปล่า แต่สำหรับบรรดาลูกนอกสมรสที่เขาให้การยอมรับ และมีชาติกำเนิดสูงส่ง กระดาษแผ่นนี้นั้นมีค่าอย่างประมาณไม่ได้ เพราะมันทำให้พวกเขามีสิทธิ์ที่จะสืบบัลลังก์และถูกจัดวางให้อยู่ในลำดับต่อจากเจ้าชายเดลอนทาร์แกเรียน ผู้เป็นลูกชายคนแรกที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นรัชทายาทแห่งบัลลังก์เหล็ก ส่วนตัวคิดว่าสาเหตุที่เอกอนผู้ไม่คู่ควร ทิ้งพินัยกรรมฉบับนี้เอาไว้ก่อนตาย น่าจะเป็นเพราะเอกอนเนี่ยเชื่อจริงๆว่าเดลอนเจ้าชายรัชทายาทไม่ใช่ลูกของตัวเอง แต่เป็นลูกของอัศวินมังกร น้องชายของเขา แล้วถ้าใครที่ดู part เอกอนที่ 4 มาแล้ว ก็คงจะเห็นว่าการที่จะปลดเจ้าชายรัชทายาทออก มันก็ไม่ได้ทำกันง่ายขนาดนั้น เพราะเดลอนมีพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และลอร์ดหลายคนในอาณาจักรหนุนหลังอยู่ เอกอนรู้ว่าหากเขาปลดรัชทายาทออก จะนำมาซึ่งสงครามและการกบฏ แล้วก็คงไม่มั่นใจด้วยว่าตัวเองจะชนะ แต่พอใกล้ตายแล้ว ใครจะก่อกบฏก็ไม่มีความหมายแล้ว ก็เลยจัดการทิ้งไข่เอาไว้ เพื่อไม่ให้เดลอน ลูกที่เขาเชื่อว่าเป็นลูกของน้องชาย ได้นั่งบัลลังก์อย่างสงบสุข ก็สมฉายาผู้ไม่คู่ควรดีค่ะ บรรดาลูกนอกสมรสของเอกอนที่ 4 ที่เขาให้การยอมรับและเกิดกับหญิงสูงศักดิ์ถูกเรียกว่า ลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่ มีทั้งหมด 6 คน เป็นผู้ชาย 3 คน ผู้หญิง 3 คน แต่มีเพียงผู้ชายเท่านั้นที่ถูกนับว่ามีสิทธิ์ในการสืบทอดบัลลังก์เหล็ก คนแรกก็คือเดมอน วอเตอร์ส บุตรชายที่เกิดกับเจ้าหญิงเดนาทาร์แกเรียน ที่เอกอนแอบลักลอบมีความสัมพันธ์กับเธอ ตอนที่เธอถูกกักบริเวณในเรดคีป เดนาเป็นลูกสาวของกษัตริย์เอกอนที่ 3 ซึ่งมีสถานะเป็นลูกผู้พี่ของเอกอน ดังนั้นเดมอน วอเตอร์สที่แม้จะเกิดมาเป็นลูกนอกสมรส แต่ทว่าสายเลือดในตัวเขากลับมีความเป็นทาร์แกเรียนอยู่เต็มเปี่ยม ทั้งจากทางฝั่งพ่อและฝั่งแม่ เดมอนมีทุกอย่างที่ทาร์แกเรียนควรมี ผมสีเงิน ตาสีม่วง หน้าตาที่หล่อเหลา และร่างกายที่แข็งแกร่ง สมกับเป็นนักรบ หนุ่มน้อยผู้หล่อเหลาคนนี้เติบโตขึ้นมาในเขตปราการของเรดคีป มี maester ที่ฉลาดที่สุด และครูฝึกอาวุธที่เก่งที่สุด มาฝึกสอน เฉกเช่นเชื้อพระวงศ์คนสำคัญ เขามีฝีมือในการใช้ทวนและดาบ ชนิดหาตัวจับยาก หลายคนมองเห็นเอกอนผู้พิชิต และอัศวินมังกรในตัวเขา Aegon ที่ 4 แต่งตั้งเขาเป็นอัศวินตอนอายุ 12 และยังมอบ Blackfyre ดาบของเอกอนผู้พิชิตให้กับเขาด้วย เดมอนก่อตั้งตระกูล Blackfyre ขึ้นมาใหม่ โดยมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปมังกรสามหัวสีดำบนพื้นหลังสีแดง ซึ่งใช้การสลับสีกับสัญลักษณ์ของทาร์แกเรียนที่เป็นมังกรสามหัวสีแดงบนพื้นหลังสีดำ เดมอนแบล็กไฟคือชื่อของเขาหลังจากนั้น และในอนาคตจะเป็นที่รู้จักกันในฉายา มังกรดำ มันก็เป็นปัญหาอีกอย่างที่ Aegon ที่ 4 ตั้งใจทิ้งเอาไว้นะคะ คือต้องพูดตรงนี้นิดนึงเผื่อคนที่ยังไม่รู้ Blackfyre เนี่ย เจ้าของคนแรกก็คือเอกอนผู้พิชิต หลังจากนั้นดาบเล่มนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ที่ได้ครองบัลลังก์เหล็ก ปกติจะไม่มีใครได้ Blackfyre ไปนะคะ นอกจากกษัตริย์ ขนาดรัชทายาทยังไม่ได้เลยค่ะ ไม่เคยมีการมอบ Blackfyre ให้กับรัชทายาทมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ คือจะได้ถือครอง Blackfyre ก็ต่อเมื่อเป็นกษัตริย์แล้วทำพิธีสวมมงกุฎแล้วเท่านั้น แต่ Aegon ที่ 4 ดันเอา Blackfyre ไปมอบให้กับเดมอน ซึ่งสถานะอย่างเป็นทางการก็แค่ลูกนอกสมรส ไม่ใช่รัชทายาทด้วยซ้ำ มันก็เลยเป็นเหมือนการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเดมอนคือทายาทตัวจริงของเขา และเป็นคนที่ควรจะได้ขึ้นครองบัลลังก์เหล็กคนต่อไป บวกกับข่าวลือที่เอกอนเป็นคนปล่อยเองอีกว่า เจ้าชายเดลอนรัชทายาทลูกที่เกิดกับราชินี พูดง่ายๆคือลูกเมียหลวงอะค่ะ เป็นลูกชู้ และเอกอนก็ไม่เคยให้เกียรติลูกชายอย่างเป็นทางการของตัวเองเลย พอเอกอนมอบ Blackfyre ให้กับลูกนอกสมรส ซึ่งเป็นลูกนอกสมรสที่เป็นทาร์แกเรียนแท้ๆอีก ลอร์ดหลายคนก็เริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างลับๆ แล้วก็มีคำพูดที่ว่า เดมอนควรจะได้เป็นกษัตริย์ ตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ จริงๆมันก็เหมือนตั้งใจให้เกิดกบฏเหมือนกันนะ เพราะว่าพอมอบ Blackfyre ไปบวกกับพินัยกรรมอีก ยังไงเดลอน ลูกชายที่เอกอนปักใจเชื่อว่าเป็นลูกชู้เนี่ย ก็ไม่มีทางได้นั่งบัลลังก์อย่างสงบสุขแน่นอน ลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่คนที่สอง คือเอกอร์ริเวอร์บุตรชายที่เกิดกับท่านหญิงบาบาแบร็กเคนในปีที่ 172 ด้วยความที่มีเลือดของทาร์แกเรียนอยู่เพียงครึ่งเดียวทำให้ผมของเอกอร์เป็นสีดำ แต่ทว่าดวงตากลับเป็นสีม่วง เอกอร์ริเวอร์เกิดที่คิงส์แลนดิงแต่เติบโตขึ้นมาที่สโตนเฮจที่มั่นของตระกูลแบร็กเคนในดินแดนลุ่มน้ำ สาเหตุเพราะบาบาแบร็กเคนแม่ของเขาถูกเอกอนขับออกจากราชสำนัก ความตกต่ำของตระกูลแบร็กเคนอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นมา เป็นคนฉุนเฉียวขี้โมโหอยู่ตลอดเวลา ว่ากันว่าเอกอร์ไม่เคยยิ้มเลยตลอดชีวิตของเขา และยังเกลียดชังบรินเดน น้องชายต่างแม่เข้ากระดูก เพราะเมลิซ่ามารดาของบรินเดน เป็นผู้ที่มาแย่งเอาความรัก ความโปรดปรานของ Aegon ที่ 4 ไปจากแม่ของเขา อีกทั้งท่านหญิงเมลิซ่ายังมาจากตระกูลแบล็กวูดซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับตระกูลแบล็กเคนมานานหลายชั่วอายุคน และความเกลียดชังนั้นยิ่งเพิ่มเป็นเท่าทวีคูณ เมื่อซีราซีสตาร์น้องสาวแสนสวยของพวกเขา และเป็นหนึ่งใน Great Bastard ซึ่งทั้งสองต่างชิงดีชิงเด่นกันอย่างหนัก เพื่อแย่งความรักจากเธอ ได้เลือกบรินเดนมากกว่าเอกอร์ ในภายหลังเอกอร์ริเวอร์จะเป็นที่รู้จักกันในฉายา Bitter Steel หรือเหล็กกล้าอหังการ หลังจากกลายเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยพินัยกรรม เอกอร์ยังคงใช้นามสกุลริเวอร์สของลูกนอกสมรสในแดนลุ่มน้ำต่อไป ตราประจำตัวของเขาคือการรวมกันของตระกูลแบล็กเคนและแบล็กไฟโดยใช้อาชาแดงของแบล็กเคนและปีกมังกรดำจากแบล็กไฟผงาดอยู่บนทุ่งสีทอง ลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่คนที่ 3 และคนที่ 4 คือมีอาและเกวนนิส ริเวอร์ส บุตรสาวที่เกิดจากท่านหญิงเมลิซาแบล็กวูด พี่สาวทั้งสองคนของลอร์ดบลัดเรเวน ลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่คนที่ 5 คือบรินเดนริเวอร์ส บุตรชายที่เกิดจากท่านหญิงเมลิซาแบล็กวูด เกิดในปีที่ 175 บรินเดนเกิดมาเป็นคนผิวเผือก ทำให้เขามีผิวสีขาวซีด และมีเส้นผมสีขาวเยี่ยงกระดูก ไม่ใช่สีเงินหรือทองอมเงินแบบทาร์แกเรียน แต่ที่ประหลาดที่สุดดูเหมือนจะเป็นดวงตาสีแดงเลือดทั้งสองข้าง และปานสีคราบเหล้าองุ่นขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนรูปนกเรเวนบนซีกหน้าด้านขวา ซึ่งเป็นที่มาของฉายาของเขาบลัดเรเวนหรือเรเวนเลือด บรินเดนไม่สูงหรือมีรูปร่างที่แข็งแกร่ง อย่างเช่นเดมอนและเอกอร์ พี่ชายต่างแม่ แต่ทว่าเขาฉลาดและเหลี่ยมจัดกว่ามาก บรินเดนผอมแห้ง ซูบซีด เงียบขรึม และใบหน้าถูกขับให้น่ากลัวยิ่งขึ้น ด้วยดวงตาสีแดงก่ำ อันนำมาซึ่งข่าวลือว่าเขาคือพ่อมดผู้ชั่วร้าย และมีสายลับอยู่ทุกที่ เจ้าทายสิ ลอร์ดบลัดเรเวนมีดวงตากี่ดวง 1,000 กับอีกหนึ่งดวง คือปริศนาคำทายที่ทุกคนในอาณาจักรต่างคุ้นหูกันดี บรินเดนริเวอร์สเป็นผู้ครอบครองดาบดาร์คซิสเตอร์ต่อจากอัศวินมังกร แม้เขาจะเป็นนักดาบฝีมือดี แต่เขากลับเชี่ยวชาญการใช้ธนู ชนิดหาตัวจับยาก ดังนั้นอาวุธประจำตัวของบัตเลเวนจึงเป็นคันธนูสีขาวที่ทำมาจากไม้เวียวูด เช่นเดียวกันกับพี่น้องต่างแม่คนอื่นๆ บรินเดนกลายเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายของกษัตริย์ Aegon ที่ 4 จากพินัยกรรม ตราประจำตัวของเขาเป็นรูปมังกรขาว มีดวงตาสีแดงเพลิง กำลังพ่นไฟบนพื้นหลังสีดำ และเขายังคงใช้นามสกุลริเวอร์ต่อไป ลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่คนที่ 6 คือซีราซีสตาร์ลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่คนสุดท้ายของ Aegon ที่ 4 กับเซเลเน่แห่งลีส ซีราเป็นผู้หญิงที่ขึ้นชื่อเรื่องความงามและความเย้ายวนใจ ว่ากันว่าเธอคือสตรีที่งดงามที่สุดใน 7 อาณาจักร ผมของเธอเป็นสีทองอมเงินตามแบบฉบับของทาร์แกเรียน และมีใบหน้ารูปหัวใจ แต่เธอมีดวงตาที่ผิดปกติทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงินเข้ม ส่วนอีกข้างเป็นสีเขียวกระจ่าง แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นข้อบกพร่องนี้ กลับเสริมความงามของเธอให้น่ามองยิ่งขึ้นไปอีก ซีราพูดได้หลายภาษาตั้งแต่อายุยังน้อย อีกทั้งยังมีชื่อเสียงว่าเป็นแม่มด เช่นเดียวกับมารดาของเธอ เป็นที่รู้กันดีว่า เธอครอบครองสร้อยคอเงินเส้นใหญ่ ประดับด้วยไพลินกับมรกต เหมือนกับสีดวงตาที่ผิดปกติของเธอ ทำไมอ่านแล้วนึกถึงแม่มดแดง <laughs> ซีราไม่เคยแต่งงาน แต่เธอมีคนรักมากมาย และหลายคนก็ถึงขั้นต่อสู้กัน เพื่อแย่งชิงความโปรดปรานจากเธอ บลัดเลเวนและบิเดอร์สตีลคือหนึ่งในนั้น แต่ทว่าบลัดเลเวนที่เป็นคนเงียบขรึม กลับเป็นคนรักที่กระตือรือร้นมากที่สุดของเธอ เขาเสนอการแต่งงานให้เธอซ้ำแล้วซ้ำอีก แม้ว่าเธอจะปฏิเสธมันทุกครั้ง แต่ซีราก็ยอมให้เขาร่วมเตียงกับเธอ และออกจะสนุกสนานกับความหึงหวงของเขา ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ความเกลียดชังระหว่างบัตเลเวนและบิเดอร์สตีลมีแต่จะเลวร้ายลง มีข่าวลือว่าซีราใช้เวทมนต์ของเธอเพื่อช่วยเหลืองานของบัตเลเวน และว่ากันว่าเธออาบเลือดของหญิงสาวบริสุทธิ์เพื่อรักษาความงาม และนี่ก็คือชูรักทั้ง 9 และลูกนอกสมรสผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 6 ของ Aegon ผู้ไม่คู่ควร ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก Patreon ด้วยนะคะ part หน้า เดี๋ยวมาต่อกันที่กบฏ Blackfyre ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเรา Didn't You Know นะคะ